สนับสนุนโดย GC เคมีที่เข้าถึงทุกความสุข
คุณยายสิผ่าบ่คันผ่าแล้วมันเศร้าเพิ่นว่าเนาะผ่าคุณยายสิได้นอนเมียเพิ่นว่า มันสิตายพะนะเพิ่นว่า บัดนี้หลานก็เลยว่าผ่าซะเนาะยายพะนะเอาคันว่าผ่าก็ผ่าหันตัวยายก็ได้ตัดสินใจผ่า คนที่ผ่าสองคนนั่นก็อยู่ยังอยู่เบิด
ก็เคยได้ยินข่าวแต่พยาธิใบไม้ในตับแต่ว่า ไม่นึกว่าเราจะเป็นทีแรกผมนึกว่าผมเป็นกระเพาะนะผมไม่ได้คิดว่าเป็นใน พยาธิใบไม้ตับนะไม่ได้นึกว่าเป็นมะเร็งท่อน้ำดีนะ ตอนผ่ามาแล้วนะท่านถึงบอกคุณหมอถึงบอก คุณเป็นนี้เป็นนี้นะเป็น ถ้าไม่ตัดออกแล้วมันก็จะลุกลามไปใหญ่หมอ จังหวัดอื่นก็คงอย่าคิดว่าเป็นโรคกระเพาะธรรมดาอะไรธรรมดานะพอดีจังหวะผมโชคดีอยู่
คนไข้เข้ามาหาเราเนี่ยส่วนใหญ่ รักษาไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เดินเข้ามาส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในระยะที่ แพร่กระจายมีอาการเยอะแล้วผ่าตัดไม่ได้นะครับ
ผมสู้ธรรมชาติไม่ได้ มันก็เสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือก็อยากจะช่วยคนรู้จักกันน่ะ คน อยากช่วยแต่ เขาเป็นมากแล้ว ซ้ำๆกันหลายสิบปีผมก็เลยบอกว่า เมื่อ10 ปีที่ผ่านมาผมเลยบอกว่าเฮ้ยต้องออกมาข้างนอกป้องกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ สุขแบบไทยใจพอเพียงในสัปดาห์นี้มีเรื่องราวที่ฟังแล้วต้องนับถือหัวใจของคนที่เขาทำเรื่องนี้จริงๆนะคะ ลองคิดดูนะคะว่าเวลาที่ทุกข์ยาก เราจะเหลือความคิดของเราที่จะไปช่วยคนอื่นได้หรือเปล่า สำหรับโอ๊ตนะคะคงจะตอบได้แค่ว่า แค่จะเอาตัวเองให้รอดก็ยากแล้วจะไปช่วยคนอื่นอีกคงไม่มีปัญญาแน่ๆแต่สำหรับเรื่องนี้นะคะคนที่เขาทำเนี่ยเขาทำด้วยความหวัง ว่าเขาจะพาคนเป็นล้านๆคนให้พ้นจากโรคร้ายได้ เขาทำด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจว่าเขาสู้กับมะเร็งสู้เท่าไหร่มันไม่ยอมตายค่ะ ทำท่ามกลางคนปรามาสว่าเรื่องนี้ Mission Impossible ไม่มีวันสำเร็จได้หรอก แต่คนทำเขาก็ยังทำต่อไปค่ะ เพราะว่าเดิมพันเขายิ่งใหญ่ ทำเพื่อมนุษยชาติและเพื่อมนุษยธรรม งานวิจัยหัวใจยิ่งใหญ่ ช่วงกลางเดือนที่แล้วค่ะ โอ๊ตมีโอกาสไปที่สถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ เพราะไปรู้ข้อมูลมาว่าที่นี่เขามีของดี คือใครเป็นมะเร็งมา รักษาแล้วอาจจะหายได้ ไม่ได้เป็นแล้วตายอย่างเดียวเหมือนที่เราเคยรู้กันมาก่อนนะคะ โอ๊ตได้พบกับแม่ทัพแห่งสถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดีค่ะ รองศาสตราจารย์ ดร.ณรงค์ขันตีแก้ว และพบกับกองทัพทีมวิจัยด้วย พวกเขาตั้งใจทำทุกวิธีเพื่อเอาชนะมะเร็งท่อน้ำดีและพยาธิใบไม้ตับ ในอีก 5 ปีตามวาระแห่งชาติ จะลดโรคพยาธิใบไม้ตับให้เหลือน้อยกว่า 1% ลดคนไข้มะเร็งท่อน้ำดีให้น้อยกว่า 50% จากคนเสี่ยง 6 ล้านคนค่ะ ใช่ค่ะ 6 ล้านคน เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าทำไมโครงการนี้ถึงถูกพูดถึงว่าเป็น Mission Impossible
เราติดเชื้อพยาธิใบตับอยู่
อืม
6 ล้านคนนะฮะอยู่ใน
ค่ะ อืม
อีสานในภาคเหนือแล้วก็หลายๆพื้นที่ในประเทศไทย เรารู้แล้วล่ะว่าทำยังไงแต่เราจะทำในเรื่องที่มัน ปริมาณเยอะๆในพื้นที่กว้างๆนี้ทำได้อย่างไรอันนี้เป็นความท้าทาย
อืม อืม
ที่มีอยู่แต่เราบอกได้เลยว่าพยาธิไม่ตับเราสู้ได้ เรากำจัดได้ผมว่ามันยากแต่มันเป็นไปได้ในส่วนของมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยโชคดีที่
ค่ะ
มะเร็งท่อน้ำดี ในบ้านเราเนี่ยเรารู้สาเหตุ
ค่ะ
เรารู้ปัจจัยเสี่ยงนะฮะ องค์การอนามัยโลกเนี่ย หน่วยงานขององค์การอนามัยโลกเนี่ยประกาศว่า พยาธิไม้ตับเนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของมะเร็งท่อน้ำดีเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้าเราป้องกันไม่ให้คนเป็นพยาธิไม้ตับได้เราก็จะน่าจะสามารถที่จะลดมะเร็งท่อน้ำดีได้นะถ้าวันนี้พยาธิไม้ตับไม่มีเลยอีก 20-30 ปีข้างหน้า มะเร็งท่อน้ำดีก็จะลดจำนวนลงได้
แต่ว่ามีศึกหนักมากกว่าค่ะ ก็คือต้องต่อสู้กับความคุ้นเคยในการใช้ชีวิตของชาวบ้าน แล้วก็ต้องต่อสู้ต่อการเข้าถึงการตรวจ2โรคนี้ให้เจอ แนวทางที่คุณหมอเอามาใช้ต่อสู้นะคะ หลักการเลยคือเน้นกระจายความรู้ให้เยอะ แล้วก็เน้นสร้างอาวุธที่จะรับมือให้มากที่สุด งานวิจัยของที่นี่จึงมี mission ที่ possible ไปแล้ว คือเป็นไปได้เกิดขึ้นไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้เป็นแค่งานวิจัยแต่ในห้องทดลองค่ะ เพราะว่ามีศาสตร์ มีความรู้อะไรระดมเข้าสู้หมดเลยค่ะ ตั้งแต่วัฒนธรรม อาหารท้องถิ่นการแพทย์ สาธารณสุข สุขาภิบาล การศึกษา สัตว์เลี้ยง การตรวจ การคัดกรอง อุปกรณ์เครื่องมือ เทคโนโลยี และไปจนถึง Big Data
ปัญหานี้เป็นปัญหา ไม่ใช่ปัญหาทางสาธารณสุขหรือปัญหาทางการแพทย์อย่างเดียวมันเป็นปัญหาสังคมด้วย มันเป็นปัญหาของการพัฒนาบ้านเมืองแล้วก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นเรื่องของมนุษยธรรม ซึ่งผมคิดว่า ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยที่เป็นอยู่เนี่ย เป็นผู้ที่ ด้อยโอกาสทางสังคมพอสมควรนะฮะก็หมายความว่าค่อนข้างจะยากจน แล้วก็ เข้าไม่ค่อยจะถึงกับด้านของการ คัดกรองการเฝ้าระวังแล้วก็การรักษาโรคเพราะอยู่ไกล เป็นโรคที่ยาก สำหรับพวกเขาเนี่ย
พยาธิจะทำยังไงให้หายไปนะคะทำยังไงไข่พยาธิจะไม่ลงไปในแหล่งน้ำนะคะแล้วทำยังไงคนของเราโดยเฉพาะเยาวชนเนี่ย จะมีความรู้ในเรื่องของ ไม่กินปลาดิบในเรื่องสัตว์รังโรคอื่นๆที่นอกจากคนอย่างเช่นสุนัขแมวก็ต้องใช้ศาสตร์ในเรื่องของสัตวแพทย์เข้ามาช่วยเรื่องของการศึกษาก็ต้องมีครูมีนักศึกษาศาสตร์เข้ามามีนักมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์เข้าไปดูเลยว่าเอ๊ะยังไงทำยังไงต้องพูดสื่อสารแบบไหนมันจะถึงทำให้เขา เลิกการกินพฤติกรรมการกินปลาดิบอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นฉะนั้นอย่างที่บอกว่าด้วยตัวของปัญหาเอง มันมีหลายบริบทฉะนั้นการแก้ไขปัญหาโดย องค์ความรู้ใดความรู้หนึ่งหรือวิชาชีพใดวิชาชีพหนึ่งมันจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ค่ะ
แต่เดิมเนี่ยค่ะงานวิจัยนี้มีฐานมาจากการศึกษาวิจัยของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตอนนี้ 40 กว่าปีแล้วค่ะมีการพัฒนาจนตั้งเป็นสถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดี การรักษาพยาธิใบไม้ตับมะเร็งท่อน้ำดีก็ได้รับการบรรจุเป็นวาระแห่งชาติมีโครงการเกิดขึ้นตามมา 11 โครงการค่ะคือทำให้ปลาปลอดพยาธิอาหารปลอดภัยการป้องกันพยาธิในสุนัขและแมวการตรวจพยาธิใบไม้ตับในกลุ่มเสี่ยงการกำจัดสิ่งปฏิกูลให้ถูกต้องการเก็บข้อมูลผู้ป่วยและกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดการทำเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนสำหรับเด็กๆนักเรียนนักศึกษาและเยาวชนการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงมะเร็งท่อน้ำดีการรักษาเสริมหลังจากผ่าตัดแล้วการไปขับเคลื่อนกฎหมายที่เกี่ยวข้องการวิจัยประเพณีวัฒนธรรมการใช้เทคโนโลยีเข้ามาสรุปแนวโน้มของการระบาดและการสร้างพื้นที่ต้นแบบ ซึ่งกองทัพทีมวิจัยก็ทำงานด้วยคนหลายพันคนค่ะทั้งในประเทศและต่างประเทศจนตอนนี้กลายเป็นงานวิจัยระดับโลกไปแล้วค่ะถึงขนาดที่ว่าถ้าใครจะใช้ข้อมูล2โรคนี้ก็ต้องมาขอที่ประเทศไทยที่นี่เท่านั้น ตอนที่โอ๊ตนั่งคุยนะคะโอ๊ตก็สงสัยว่าเอ๊ะอะไรเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนเนี่ยเขาทุ่มเททำกันขนาดนี้ คุยไปค้นหาไปก็เลยได้รู้ว่าอ๋อ คนในเมืองกับในชนบทน่ะเขามีความพร้อมในชีวิตแตกต่างกันมาก คนในเมืองมีแล้วก็พร้อมมากกว่าก็เลยไม่เข้าใจค่ะว่าในชนบทนั้นไม่มีคือไม่มีไม่รู้คือไม่รู้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะคะที่ศัลยแพทย์อย่างคุณหมอนรงค์ต้องแบกรับความเจ็บปวดทั้งหมดเอาไว้แล้วก็ต้องออกมายืนหยัดมาต่อสู้เพื่อคนไข้ของตัวเองค่ะ คุณหมอเล่าให้ฟังว่า ใช้เวลา10กว่าปี คุณหมอเนี่ยผ่าตัดครั้งละ9ชั่วโมง10ชั่วโมงเกือบทุกวัน แต่ก็ยังช่วยคนไข้เอาไว้ไม่ได้ที่สำคัญนะคะเป้าหมายเรื่องนี้ชัดเจนมากที่สุดเพราะว่ามีการเชื่อมโยงกันในฐานะมนุษย์กับมนุษย์ค่ะ
มีหลายอย่างที่มันเกินความสามารถเรา เพราะธรรมชาติ ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราสู้ธรรมชาติหลายอย่างไม่ได้ เราสู้ธรรมชาติไม่ได้หรอกฮะโดยเฉพาะ เมื่อโรคมันเป็นมากแล้ว เราถึงได้เข้าใจว่า สิ่งที่อันนึงที่ผลักดันให้ผมกระโดดออกมาจากห้องผ่าตัดก็คือว่าผมสู้ธรรมชาติไม่ได้ มันก็เสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือก็อยากจะช่วยคนรู้จักกันน่ะ คน อยากช่วยแต่ เขาเป็นมากแล้ว แต่ ซ้ำๆกันหลายสิบปีเมื่อ10 ปีที่ผ่านมาผมเลยบอกว่าเฮ้ยต้องออกมาข้างนอกป้องกันดีกว่า ให้เขาเป็นระยะแรกแล้วเรามาผ่าอยู่ได้10 ปีมีความสุขกว่าเยอะไอ้ความ เศร้าใจเสียใจพวกนั้นน่ะมันมีแน่นอน <laughs> เป็นหมอเนี่ยแล้วคนที่เขา ตั้งความหวังกับเราเยอะอย่างญาติสนิทเพื่อนอะไรทั้งหลายเนี่ยมาถึงเอ้านึกว่าจะช่วยได้ช่วยไม่ได้ มันไม่รู้ทำไง
คนไข้เข้ามาหาเราเนี่ยส่วนใหญ่ รักษาไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ เดินเข้ามาส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในระยะที่ แพร่กระจายมีอาการเยอะแล้วผ่าตัดไม่ได้นะครับคือเราก็ไม่รู้จะบอกเขายังไงเนาะว่า ผ่าไม่ได้ คือต้องบอกทุกวันด้วยนะ
ต้องบอกทุกวันเลย
ออกตรวจวันหนึ่งเนี่ยก็ต้อง5 คน 6 คน 10 คนแหละที่เราต้องบอกข่าวร้ายอ่ะ เนาะนานๆทีเราถึงจะบอกว่าเอ้ยมีโอกาส มาสู้เหนื่อยแหละแต่ว่ามันมีความรู้สึกอยากหนึ่งคือความรู้สึกของศัลยแพทย์อยากเอาชนะ คือหนึ่งมันก็ต้องทำให้สำเร็จแหละ
สิ่งที่อยาก เห็นอยากได้ก็คือ ปัญหานี้มันจะหมดไปจากพี่น้องประชาชนได้ยังไง อันนี้คือเป้าหมายใหญ่เลยที่เราทำทุกอย่างวันนี้นะคะมีเป้าหมายอยู่อย่างเดียวเหมือนกันกับทีมมีเป้าหมายเดียวกันคือ ชาวบ้าน จะ รอดพ้นจากปัญหานี้หรือหลุดพ้นจากปัญหานี้ได้ยังไง
สำคัญที่สุดนะคะ เรื่องนี้เริ่มต้นจากความเมตตา เพราะเห็นใจในความทุกข์ยากของผู้ป่วย เดือดร้อนเหมือนเป็นชีวิตของตัวเอง ก็เลยทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาชีวิตด้วยมนุษยธรรม สุดท้ายได้แตกแขนงใหญ่โตกลายเป็นงานวิจัยในระดับโลกค่ะ ไม่ใช่ด้วยผลวิจัยนะคะ แต่ด้วยหัวใจของทีมวิจัยทุกคน งานวิจัยหัวใจยิ่งใหญ่ โอ๊ตและรายการสุขแบบไทยใจพอเพียงขอเป็นตัวแทนของคนไทยทุกคน ขอขอบคุณสถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดีค่ะ ที่คุณได้ยืนหยัดสร้างสิ่งที่มีคุณค่านี้ให้กับพวกเรา
ครับขอบคุณมากที่มีโครงการนี้ จะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ
คุณหมอพาให้ชีวิตใหม่แล้ว ผู้ใดเป็นคือฉันนี่ให้พาเด้อ
ดีใจที่มันเอาไปถูกได้ใช้แล้วก็ ชาวบ้านได้ประโยชน์นะ
สัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อค่ะในตอนความสำเร็จกำลังเดินทาง สุขแบบไทยใจพอเพียงเราพักกันสักครู่ค่ะ
ลองจินตนาการซิว่าถ้าอนาคตพลาสติกและเคมีภัณฑ์ทำอะไรได้มากกว่าทุกวันนี้โลกเราจะเป็นยังไง โลกสวย เป็นไปได้จริง ข้อจำกัดไม่ใช่เรื่องใหญ่ในการทำตามฝัน เพราะทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยนวัตกรรมพลาสติกและเคมีภัณฑ์ GC ผู้ดำเนินธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อความสุขของคนไทยในวันนี้และอนาคต
ช่วงนี้เราไปดูการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านบ้านหนองโพธิ์จังหวัดมหาสารคาม จากเสียงเล่าของชาวบ้านบ้านหนองโพธิ์จังหวัดมหาสารคาม ที่ไม่ต้องการให้มีโรงงานขยะเกิดขึ้นในชุมชนของตัวเอง แล้วจะทำอย่างไร จากนั้นความเปลี่ยนแปลงในชุมชนก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ชวนชาวบ้านทำโครงการชุมชนน่าอยู่ มุ่งเน้นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในระดับหมู่บ้าน
วันนี้เรามาที่บ้านหนองโพดนะครับ เป็นชุมชนน่าอยู่1ใน 3,000 กว่าชุมชน หัวใจสำคัญคือกระบวนการมากกว่านะครับเขาลองทำเขาใช้กลไกที่เราบอกว่าเป็นต้นแบบเนี่ย กลไกของสภาผู้นำชุมชนเนี่ยเป็นการที่ไม่ใช่ปล่อยให้การนำขึ้นกับผู้นำทางการ เช่นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตามลำพังนะครับ มีลักษณะการที่มีตัวแทนทุกกลุ่มคุ้มกลุ่มครัวเรือนเข้าไป แล้วก็เน้นการปรึกษาหารือเป็นประจำสม่ำเสมอ ร่วมแรงร่วมใจเนี่ยนะครับ กลไกเนี้ยบวกกับระบบการ ข้อมูล การหาข้อมูล การใช้ข้อมูล การประเมินผล ทำให้ การรวมใจมันเกิดถ้าเราสังเกตดูเนี่ยชาวบ้านก็จะระบุปัญหาตัวเองได้ชัดพอประมาณ ทุกปีว่าไอ้ตรงนี้ดีขึ้น แล้วก็หรือไม่ดีขึ้นยังไง เราหวังว่าส่วนนี้เองจะ ชุมชนที่เข้มแข็งแล้วเนี่ยก็คงจะเป็นคบเพลิงที่จ่อให้ขยายไฟของความเข้มแข็งเนี่ยต่อไปในวงกว้างต่อไปอีกครับ
จากความสำเร็จที่เกิดขึ้นของโครงการบ้านหนองโพดร่วมลดขยะที่มีสภาผู้นำชุมชนเป็นแกนนำร่วมกันคิดและหาทางแก้ไขปัญหาขยะเริ่มต้นจากสิ่งใกล้ตัวคือขยะของแต่ละบ้านแล้วนำหลัก 3R มาใช้คือลดการใช้นำกลับมาใช้ซ้ำและการนำขยะกลับมาใช้ใหม่จากเดิมที่ไปตลาดต้องมีถุงพลาสติกกลับมาบ้านก็เปลี่ยนเป็นใช้ตะกร้าแทนหรือใช้ถุงของตัวเองและขวดพลาสติกนำมาดัดแปลงเป็นของใช้เช่นกระถางต้นไม้โมบายแขวนตกแต่งบ้านหรือเก็บไว้เพื่อขายส่วนขยะพวกเศษอาหารหรือผักผลไม้ทำเป็นปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพไม่นานนักความเปลี่ยนแปลงเริ่มเกิดขึ้นขยะเริ่มลดลงจนกระทั่งปัจจุบันที่บ้านหนองโพดไม่มีขยะแต่ละบ้านก็ไม่มีถังขยะตั้งหน้าบ้านเพราะทุกคนเรียนรู้และกำจัดขยะได้นอกจากความสะอาดแล้วยังช่วยลดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วย
เมื่อก่อนเนี่ยมันขยะ เยอะแยะนะครับมันมีถังขยะ ตั้งอยู่ตรงนี้ก็มีครับเนี่ยตรงที่ถ่ายรูปมันก็มีถังขยะ ขยะมันเยอะแล้วก็พี่น้อง เวลาจะเอาขยะมาทิ้ง ไม่คัดแยกเอามารวมกันหมดไม่รู้ใบไม้เศษหญ้า ผ้าอนามัยหรืออะไรเป็นเศษอาหารอย่างนี้นะครับ วิธีจัดการก็เลยได้รับโครงการ จากการชักชวนของอาจารย์จากมหาลัย นะครับให้เข้ากับโครงการของสสส เลยได้ประชุมสภานะครับเพื่อได้โครงการแล้วไม่ต้องเอาถังขยะเพราะว่า เราเป็นคนพาขยะมา นำขยะมาเราต้องเป็นคนเก็บด้วยตัวเอง เป็นขวด แก้วที่ก็ขายได้นะครับขวดแก้วก็ขายได้ ขวดพลาสติกที่ก็เป็นตัวรีไซเคิลมาจับมาใส่ได้ก็มีจริงๆนะครับ ก็เลยขยะมันก็เลยเบาบางเป็นเศษอาหารก็ทำปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพ ใบไม้ใบหญ้าก็เฮ็ดปุ๋ยนะครับใส่ต้นไม้ครับมันก็ขยะก็เลยบ่มีนะครับแล้วก็พี่น้องก็มีความ เข้าใจนะครับก็รู้หลักสามัคคีว่าเฮาเฮ็ดแล้วมันสะอาดนะครับได้ผลดีบ่ ดีครับก็ได้ผลดีนะครับเฮาก็ได้ขึ้นสะท้อนข้อมูลขึ้นให้พี่น้องได้รับทราบทันทีนะครับว่าเฮาเฮ็ดแล้วมันดีบ่นะครับ ก็ประชุมว่าดีพี่น้องเห็นดีก็เลยเฮ็ดเรื่อยๆนะครับก็จนฮอดปัจจุบันนี้แหละครับ
หลังประสบความสำเร็จแก้ไขปัญหาขยะครอบคลุม 148 ครัวเรือนได้แล้ว ปัญหาต่อมาที่ชาวบ้านร่วมกันแก้ไขและประสบความสำเร็จเช่นกัน คือน้ำเสียที่มาจากครัวเรือน ซึ่งไหลลงไปรวมกันในที่นาของชาวบ้านและเสียหาย ชาวบ้านจึงประยุกต์วิธีการจากธนาคารน้ำใต้ดินที่มีเป็นทุนเดิมของหมู่บ้าน เรียกว่าธนาคารน้ำเสีย โดยเจาะพื้นดินลึกลงไปประมาณ 1.5 เมตร เพื่อเป็นจุดรับน้ำเสียในจุดต่างๆของหมู่บ้าน ทุกวันนี้ชีวิตชาวบ้านหนองโพดเปลี่ยนแปลงไป หลังจากทุกคนเข้าใจและพร้อมร่วมมือกันแก้ไขปัญหาต่างๆ ตลอดเวลา 3 ปี บ้านหนองโพดถือเป็นหนึ่งใน 3,000 กว่าชุมชนที่สร้างและพัฒนาชุมชนให้เป็นชุมชนน่าอยู่ เปลี่ยนวิถีชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้น ที่สำคัญชาวบ้านบอกว่านอกจากทำให้หมู่บ้านสะอาดแล้ว โครงการนี้ยังช่วยสร้างวินัยทำให้คนในชุมชน รู้จักช่วยเหลือแบ่งปัน มีความรักความสามัคคีกันเพิ่มมากขึ้นทำให้ชุมชนบ้านหนองโพดกลายเป็นชุมชนที่น่าอยู่อย่างแท้จริง
และอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะเป็นการรวมตัวกันของผู้นำภาคกลางมากกว่า 600 คน
ชาวชุมชนภาคกลางขับร้องเพลงฉ่อยเล่าเรื่องราว 10 ปีงานรวมพลังพัฒนาชุมชนภาคกลางที่มีผู้นำแข็งแกร่งทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นเสาหลักคิดเคียงข้างดูแลชาวบ้านแก้ปัญหาต่างๆในชุมชน ชาวบ้านก็ยังเป็นอีกกำลังหนึ่งที่สร้างชุมชนให้เข้มแข็งเป็นการแสดงในงานเวทีสุดยอดผู้นำชุมชนท้องถิ่นทศวรรษร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่พื้นที่ภาคกลางซึ่งมีผู้นำเข้าร่วมมากกว่า 600 คนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 92 แห่งในภาคกลาง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.เครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ร่วมกันจัดเวทีนี้ขึ้นเพื่อค้นหาสุดยอดนวัตกรรมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ในภาคกลางโดยเน้นใน 6 ประเด็นคือการสร้างคุณภาพสังคมเพื่อผู้สูงอายุจัดการสิ่งแวดล้อมลดปัจจัยเสี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ความปลอดภัยทางถนน เศรษฐกิจชุมชนสร้างงานสร้างอาชีพจัดการสุขภาพชุมชนสวัสดิการชุมชนและสร้างอาหารปลอดภัย หนึ่งในพื้นที่ภาคกลางที่ตำบลบางคนทีอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้นำท้องถิ่นได้บริหารงานด้วยการสร้างกิจกรรมให้ชาวบ้านและหน่วยงานรัฐมีส่วนร่วมเช่นกิจกรรมลงแขกลงคลองการจ้างงานคนพิการในพื้นที่และโครงการปันผักปันสุขปันข้าวทำให้ความสามัคคีช่วยเหลือกันแม้ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ก็ไม่เกิดผลกระทบกับคนในชุมชน
เราน่าจะใช้ในเรื่องของกิจกรรมนำนะคะ การมีส่วนร่วมความรักความสามัคคีในชุมชน ใช้กิจกรรมลงแขกลงคลอง ท้องที่กับท้องถิ่นทุกเดือนเนี่ยก็จะมาร่วมกิจกรรมนี้โดยทำประโยชน์ให้กับสาธารณะ แล้วก็ปลูกจิตสำนึกคนว่าให้คุณเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติ อีกงานหนึ่งในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะตลอดเวลาเนี่ยเราเห็นในเรื่องของผู้สูงอายุผู้พิการทางสสได้ประสานมาเรื่องการจ้างงานคนพิการในพื้นที่ เราก็เลยออกแบบงานในเรื่องของการดูแลคนพิการบ้านตัวเองแล้วก็บ้านคนอื่น ที่ของเขาอยู่ในชุมชนเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้ด้วยมีความสุข แล้วก็มีอาชีพมีศักดิ์ศรีนะคะอยู่อย่างแต่เราคิดว่าถ้าเราอยู่กันอย่างพอเพียง อยู่กันแบบวิถีชุมชนเนี่ยเราคิดว่าเราอยู่ได้อย่างมีความสุข พอเรามาในช่วงโควิดเนี่ยทางวัด ก็ มีคือวัดเนี่ยเขาปลูกผักอยู่แล้วนะคะเราก็ชาวบ้านเขาบอกให้ชาวบ้านเนี่ยไปรับผักได้อบต.เองก็มีโครงการในเรื่องของ สวนครัวรั้วกินได้อยู่แล้วเราก็บอกว่าอันนี้เรามารวมกันดีไหมเอามาทำวันศุกร์เว้นศุกร์ที่วัดถึงแม้ว่ามีโควิดอะไรมาเราไม่ได้เดือดร้อนเพราะว่าเรามีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในชุมชนเอง
ช่วง 10 ปีที่ผ่านมา สสส ดึงผู้นำร่วมทำงานมากกว่า 3,000 ตำบล สร้างนวัตกรรมแก้ปัญหาชุมชนท้องถิ่น เช่น บริการสาธารณะขั้นพื้นฐาน ด้านสาธารณสุข การศึกษา ให้ทุกคนในชุมชนเข้าถึงและใช้ประโยชน์ สวัสดิการชุมชนจัดตั้งกลุ่มต่างๆ กลุ่มอาชีพ กลุ่มออมทรัพย์ และกลุ่มฌาปนกิจ
ประสบการณ์ 10 ปีที่สสสเข้าไปทำงานกับ 3,000 กว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยการมีผู้นำเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จ แต่ของชุมชนท้องถิ่นเนี่ยผู้นำมันไม่เหมือนกับ ภาคเอกชนเหมือน CEO อย่างเงี้ยค่ะผู้นำของชุมชนท้องถิ่นเนี่ยมันจะมีลักษณะที่หลากหลายมากเลยต้องการให้เขาฝึกฝนตัวเองเป็นสุดยอดผู้นำเนื่องจากว่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่จะไปเชื่อมต่อกับรัฐ ไปเชื่อมต่อกับเอกชนหรือไปเชื่อมต่อกับภายนอกพื้นที่อันนี้ต้องมีทักษะเฉพาะเนาะ สุดยอดผู้นำจึงเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเพราะว่าชุมชนท้องถิ่นเนี่ยมีมากมายหลายเรื่องที่เขาจัดการตัวเองไม่ได้เขาต้องการที่จะเอาพูดคุยไม่ใช่เอาเงินอย่างเดียวเอาความรู้มาหาเทคโนโลยีมาหาเทคนิคมาถามว่าเขาเลือกด้วยความจำใจหรือ อาจจะไม่ใช่แล้วนะเขารู้สึกว่ามันสำคัญก็คือเรื่องปัจจัยเสี่ยง เหล้าบุหรี่อุบัติเหตุแล้วก็บางอันก็เป็นกลุ่มประชากรที่เป็นนโยบายอย่างเงี้ยเหมือนผู้สูงอายุเนี่ยทุกภาคเลือกหมดเลย แล้วก็เรื่องภัยพิบัติบางภาคไม่เลือกเราคิดว่าสุดยอดผู้นำชุมชนท้องถิ่นที่เรากำลัง พยายามรณรงค์ให้มีจำนวนมากขึ้นเป็นจำนวนที่มีคุณภาพเนี่ยมันจะเป็น เครื่องมือให้กับการขับเคลื่อนประเทศไทยให้น่าอยู่
หลังจบเวทีสุดยอดผู้นำชุมชนท้องถิ่นภาคกลางนี้จะจัดเวทีร่วมสุดยอดผู้นำชุมชนท้องถิ่นทั้ง 4 ภาค เพื่อสรุปบทเรียนการทำงานแต่ละภูมิภาค เสริมศักยภาพผู้นำให้วิเคราะห์ปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งจะเป็นการกำหนดทิศทางการทำงานในปีต่อๆไป เพื่อสร้างชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็งให้ขยายไปได้ทั่วประเทศ
กลับมาติดตามสุขแบบไทยใจพอเพียงวันศุกร์หน้า 9:35 น.ทางททบ 5 วันนี้สวัสดีค่ะ